โอ้ย โอ้ยกินดู อร่อยไหมลูกสองมือเลย เดี๋ยวมันร่วงอีกอันหนึ่งลูก อ่า อ่า สวัสดี เอฟ ซี ที่จ๋อโอ้โหดูกินดู <laughs> โอ้โหเนี่ย เด็กๆดูนะเนี่ยกินผักแล้วจะแข็งแรงอ่ะมันจ๋อเนี่ย นี่โอ้โห ยัดซะเต็มปากเลยลูก โอ้สงสัยหิวจริง นะหิวจริงหิวจังไปไหนมาลูกเอ้ยไม่เห็นทั้งวันเลยนะ เพิ่งมา <laughs> นี่โอ้โห มาทิ้งทำไมลูกอืม อืม อร่อยเลย นะ พอเจอ ได้กินของอร่อย ไม่ลูก กินถั่ว
แยกเขี้ยว
ไม่แยกแล้วเพราะว่าขนมอยู่อ่าอยู่กับเราเขาจะไม่ไม่กล้าแยกเคี้ยว
ถูกใจถูกใจ
นะ <laughs> ดูนั่งดูนั่งห้อยขา <laughs> โอ้ยก็น่ารักเกินแหมมันก็ทำ เนาะดูนั่งห้อยขา <laughs> จ๋อจ๋อ นั่งห้อยขากิน เฮ้ย นั่งห้อยขา <laughs>
ดีดีไม่ไขว่ห้าง
นั่นเด้ โอ้โห
ไขว่ห้าง
นั่งห้อยขาเท่ๆเลย จ๋อจ๋อ
ไม่ไม่ตกเลยโอ้ย
นั่นเด้ <laughs> ได้หรอก มันดี เราจะต้องเก็บเก็บถุงอันนี้ไว้คุณโยม ทำไมอย่างนั้นเนี่ยเขาจะจะมาชิง มันหกหมดแล้วลูก นู่นนั่งห้อยขา เห็นป่ะ หยิบทีละชิ้นทีละชิ้นเออ ค่อยๆหยิบเอาลูกค่อยๆหยิบเอา <laughs> เออจ้าหนูไปไหนมาลูกหืม หืม จะเรียกเรียกลูกไม่ได้แล้วแก่วันนี้แล้ว หลวงพ่อ หลวงปู่จ๋ออะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> กินกับจบจบจบเลยนะโยมนะ อร่อยนะวันนี้ นะฝากกดติดตามกดถูกใจ ธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อให้โยมนะ ผ่านช่อง YouTube อาตมาภาพเป็นผู้ถ่ายภาพเองนะถ่ายวิดีโอเอง ยังไม่หมดยังไม่หมดจะถือสองมือนะโยม ถือสองมือกินอร่อยเลย กินขนมไหมลูก อ๋อไปเอา เอาอะไรเอาผัก <laughs> ผักต่ออีกนะ จอยจอ กินผักต่อ ก็เขาก็จะกินอย่างเงี้ย กินผักบ้างอะไรบ้าง ทีแรกยื่นผักให้นะ ก็กินแต่เฉพาะอ่อนๆแล้วก็ไป กินเคี้ยวจบจบจบเลยนะ เนี่ยเด็กๆดูไว้นะ กินผักเหมือนพ่อจ๋อนะก็ซื้อผักกาดอย่างนี้คุณโยมแล้วก็ค่อยเอามานะ ถ้าเอามาทั้งหมดให้เขาเลยเนี่ยเขาจะกินเฉพาะข้างในเขาจะจะดึงออกนะ อร่อยเลย พ่อจ๋อ เกิดอุ้มจ๋อดิ <laughs> ทำไมเดินอย่างไงนี่แหละเจ็บขาแล้วเหรอ เนี่ยไปกวดเมนไว้เลยลูก เผื่อมรณภาพก็จะได้ไม่ต้องลำบากพระ <laughs> เฟิร์ส อ้วนนะโจน อ้วนเหมือนจอวาด <laughs> เหมือนหลวงพ่อจ๋อนะในเฟิร์สอ้วนเหมือนหลวงพ่อจ๋อเลย เก่าเก่าเก่าคันนะหรอกคัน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  เออ จ๋อจ๋ออืม ไอ้ยาท่านี่เท่เว้ย <laughs> ไปไหนลูก เดินมาหาอาตมานะโยมนะ ก็เลยเอาอันนี้ให้เขาแต่เขาไม่เอาแต่เดินมานั่งข้างเราเลยเว้ย อืม ไม่ค่อยไว้ใจหรอกจ๋อ <laughs>